สวัสดีงามๆค่ะเพื่อนๆ Poona ยู เอส เอ Channel มาเจอกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปูนาจะมา รีวิวเกี่ยวกับเครื่องมือในการใช้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะ ปูนาต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากนะคะ กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona ยู เอส เอ Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมฝากด้วยนะคะ ฝากจริงๆนะคะ เอ ไอ จะได้เปิดค่ามองเห็นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะปูนาอยากจะมา พูดถึงเครื่องมือที่เราใช้ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอของเรานะคะ ว่าเพื่อนๆมีปัญหาเหมือนปูนากันบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันนะคะ ว่าสิ่งที่ปูนาจะมาพูดถึงเนี่ยมัน มันเป็นยังไงมั่งนะคะ ปัญหาที่เราเจอมีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันจ้า มาเข้าเรื่องกันนะคะ ตั้งแต่ปูนามาเป็นยูทูบเบอร์นี้นะคะ ปูนาก็ได้ซื้อ ขาตั้งโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าปูนาจะใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ในการถ่ายทำนะคะ คลิปต่างๆนะคะ ปูนาก็ได้ซื้อเครื่องมือ หรือว่า selfie stick นี่เยอะมากนะคะ ไอ้ที่เหลืออยู่นี่นะคะ แต่ไอ้ที่ทิ้งไปแล้วก็มีเยอะนะคะ แล้วก็ ปูนาก็ได้ซื้อมา ซื้อมาเยอะมาก แล้วก็ทิ้งไปเยอะมาก เพราะว่าใช้ได้แป๊บเดียวก็ ก็ คุณภาพไม่ดีนะคะ Oh my god look different person now สามีกลับมาจากไหนมาโชว์ดูสิ <laughs> สามีไปตัดผมมานะคะ ดูสิ จากเมื่อเช้านี่เป็นคุณตานะคะ ตอนนี้ ดู ดูดูดูหล่อขึ้นนะคะ เมื่อเช้านี่เหมือนคุณตาเลยนะคะ โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ
Very handsome.
It is very handsome. <laughs> Look like the first day I met you. <laughs> ปูนาจะมาพูดถึงเอามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสามี ปูนาก็ได้ลงมืออซื้อนะคะ ให้สามีเขาสั่งซื้อทางออนไลน์ให้นะคะ ชิ้นแรกที่ปูนาสั่งนะคะเพื่อนๆสั่งซื้อก็คือตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็น ตัวนี้นะคะที่ปูนาสั่งซื้อไป ปูนาจะไม่บอกนะคะ จะเป็น Smooth Four นะคะ เป็น สำหรับ ที่ ปูนาจะไม่พูดรายละเอียดนะคะ เพื่อนๆก็ดูเอานะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มาโฆษณาให้เขานะคะ ตัวแรกที่ปูนาปูนาซื้อไปนะคะ ที่สำหรับ <coughs> โทรโทรศัพท์นะคะ ที่แบบสำหรับ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปูนาไม่อยากจะพูดรายละเอียด ชื่อมากนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากจะ มาโฆษณาอะไรนะคะ นี่ค่ะตัวนี้นะคะ นี่ที่ปูนาซื้อไปตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ใช้ไม่ได้เลย เพราะว่า ใช้แป๊บเดียวคุณภาพก็เสียแล้วค่ะ เวลาปู คือเครื่องสั่นกันสั่นสะเทือนนะคะ ปูนาก็ซื้อมาตัวแรกที่ปูซื้อนามา ปูนาซื้อมานะคะ แล้วเราปูนาก็มาใช้ มาใช้ไม่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ไม่ทำงานแล้วค่ะ ไม่ทำงานนะคะ แป๊บเดียวเสียคุณภาพแย่มาก อะไรที่อะไรที่ผลิตในประเทศไอ้เพื่อนบ้านเราที่เป็นคนจอสอีนอีนอนอหนูนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ แย่แย่จริงๆนะคะ คุณภาพแย่ แย่จริงๆนะคะ ใช้แป๊บเดียวเสียค่ะ นะคะ คือตัวแรกที่ปูนาซื้อนะคะ แล้วก็ <coughs> มาตัวที่สองค่ะ หลังจากที่ตัวแรกซื้อนะ เครื่องกันสั่นสะเทือนนะคะ หลังจากที่ตัวแรกเสียไปแล้วนะคะ ปูนาก็มาซื้อตัวนี้นะคะ จะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ ลักษณะจะคล้ายๆกัน แต่ว่าคนละยี่ห้อนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ปูนาซื้อมา อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แต่ปูนาก็เก็บไว้นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใช้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เวลาเวลาเราถือไปเนี่ย ขนาดเราชาร์จแบตนะคะ เต็มแล้วนะคะ เขาจะไม่ทำงานเลย เขาจะ เวลาเราเปิดนะคะ เขาจะไม่ไม่ <coughs> ระบบเขาจะ weak weak คือ มันไม่แข็งแรงพอเพื่อนๆค่ะ ทำงานไม่ไม่ได้ประสิทธิภาพอะค่ะ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ปูนาก็จะมาซื้อพวกเล็กๆน้อยๆ ไอ้ที่ซื้อมาที่เสียไปปูนาก็ทิ้งไปเยอะนะคะ แล้วก็ปูนาก็จะมาซื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าอ่านี่นะคะ ไอ้ตรงนี้นะคุณภาพจะแย่ แล้วก็จะซื้อใหม่อยู่เรื่อยๆ เครื่องนี้นะทำให้โทรศัพท์ปูนาตกสระว่ายน้ำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ อยู่ดีๆนะคะ เอาไปตั้งอยู่ก็ล้มนะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะ ตกสระว่ายน้ำไว้นะ <laughs> ว่ายน้ำไปค่ะ ไอ้โทรศัพท์มือถือปูนาตกสระว่ายน้ำไปครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็หน้าปัดแตกไปแล้วนะคะ อันนี้ตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเวลาเราเอาเวลาเราจะตั้งนะคะ เพราะปูนาถ่ายรูปไอ้ถ่ายตัวด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีผู้ช่วยนะคะ อันนี้เวลาเราตั้งมันตั้งไม่ได้ ตั้งได้คืออย่างนี้นะคะ คือไม่ได้เลย นอกจากเราใช้แบบตัวตัวนี้นะคะ เป็นเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังปูนาก็เลยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่าง made in China หมดนะคะ แล้วก็อันนี้คือ selfie stick นะคะ ปูนาก็จะใช้อยู่เป็นบางครั้งนะคะ selfie stick ตัวนี้ นานๆจะใช้ที เพราะบางทีเราเอา the walk นะเพื่อนๆค่ะ เราเวลาเราออกเดินไอไปคล้ายๆกับไอออกนอกสถานที่นะคะ ปูนาก็จะใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่สามร้อยหกสิบองศา สามร้อยหกสิบองศา ตัวนี้ก็ซื้อมา ตอนแรกก็ใช้ดีใช้ไปใช้มาก็ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เครื่องไม่ทำงาน อันนี้ก็ซื้อมาอีกเครื่องที่สองก็ใช้ไม่ได้นะคะ นี่พี่เพื่อนๆค่ะดูสิกองเป็นนี่กองเป็นเพียบเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หลังจากนั้นปูนาก็จะซื้อตัวนี้จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี ให้นะคะ ใช้ไปใช้มาอันนี้ก็ เอาเวลาเอาโทรศัพท์ใส่ก็จะล้มค่ะ โทรศัพท์ก็จะลงไปท่านี้นะคะ โอ้ ปูนามีปัญหากับเครื่องพวกนี้มากเลยนะคะ แล้วก็ <coughs> แต่ตัวนี้ปูนายังใช้ได้อยู่เวลาเราเอาไปข้างนอกนะคะ ไปถ่าย vlog พวกอะไรพวกนี้นะคะ ก็แต่มันใหญ่เราถือไปมาลำบาก ปูนาก็เอาไว้ใช้อยู่ในบ้านนะคะ หรือว่ารอบๆบ้านนะคะ ตัวนี้นะคะยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะแบบ ตัวนี้จะเป็นแบบ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะตั้งไม่ได้นะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับ โกโปรนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้ แต่ปูนาไม่ค่อยใช้เพราะว่ามัน มันตั้งไม่ได้อะเพื่อนๆ ถ้าเราจะแบบว่าเราจะเอากล้อง โค้งกลับมามันก็โค้งไม่ได้ มันเหมาะสำหรับ GoPro นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ปูนาซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ นี่ค่ะ ซื้อมาทิ้งไว้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ <coughs> ในที่สุดนะคะ ปูนาก็ซื้อตัวนี้มาอีกค่ะเพื่อนๆ เห็นเขาโฆษณานะคะเขาบอกว่ามันมี รีโมทคอนโทรล control ได้ด้วยนะคะ ซื้อมาแป๊บเดียวกับเพื่อนๆตรงนี้ก็หักค่ะดูสิ อ่อนนิ่มนะคะ ไม่แข็งแรงเลย อันนี้ทำให้ก็ไอโทรศัพท์ปูนาหน้าแตกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะไอไอกระจกหน้าของโทรศัพท์แตกไปครั้งหนึ่งแล้วตัวนี้นะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆเวลาเราตั้งตั้งอย่างนี้นะก็จะมีขาตั้งนะคะเพื่อนๆขาตั้งแบบนี้แล้วไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์ก็หักลงมานะคะเพื่อนๆแล้วก็หล่นแตกไปนะคะ โชคดีหน่อยที่เรามีกันกระแทกนะคะเพื่อนๆนี่นี่ก็ใช้ไม่ได้แล้ว Make in China นะคะ อะไรทุกอย่างที่ Make in China โอ้โห คุณภาพ คุณภาพหลุยถ้วยมาก สุภาพต้องขอประทานโทษที่ใช้คำนี้นะ คุณภาพแย่มากนะคะ แต่ทำยังไงได้ประเทศอื่นมันก็ไม่ค่อยผลิตกันนะคะ ในที่สุดนะคะ <coughs> สุดท้าย <coughs> เยอะมากปูนาเสียเงินกับพวกเครื่องพวกนี้เยอะมากนะพี่เพื่อนๆค่ะ เยอะจริงน่าจะประมาณยี่สิบกว่าชิ้นแล้ว ในที่สุดนะคะ ปูนาก็เลยให้สามีนะคะ เก็บตัวนี้ไว้ก่อน <coughs> ในที่สุดปูนาก็เลยให้สามีเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ ให้สามีเมื่อวันก่อนไม่ใช่เมื่อวาน เพราะว่าปูนาได้รับของเมื่อวาน ปูนาก็เลยให้สามีสั่งซื้อ สั่งซื้ออ่าที่ตั้งขากล้องใหม่ ตั้งโทรศัพท์ใหม่นะคะ ปูนาก็เลยมาสั่งซื้อเนี่ยเพิ่งจะได้รับมาเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆมาดู ตัวนี้หวังว่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าอ่าเวลาปูนาเอาตัวนี้ไปตั้งนะคะ ไอ้ปูนาใช้อยู่นะที่ที่ปูนาตั้งกล้องอยู่ตัวนั้นน่ะ ที่ปูนาตั้งแล้วมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเวลาลมพัดมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ที่ปูนาใช้อยู่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆตัวนี้ค่ะ นี่ก็ทำให้โทรศัพท์ปูปูนาหน้าปัดโทรศัพท์แตกไปแล้วนะคะ เพราะว่าขาตั้งเขาจะอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เวลาลมพัดเนี่ย เวลาเราตั้งขึ้นนะคะ ความสูงน่าจะได้ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เวลาตั้งขึ้นเนี่ย ลมพัดลมตึงลมตึงพัดลมพัดมาลมตึงเลยนะคะ หน้าตัดปัดโทรศัพท์ปูนาแตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ปูนาก็เลยหืมหมดแล้วนะ อารมณ์นี้ไม่มีแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ปูนาก็เลยให้สามีสั่งซื้อตัวได้มาเมื่อวานเนี้ย ปูนาก็ไปค้นดูนะคะ แล้วก็เลยไปเห็นอยู่ใน Amazon นะคะ ปูนาก็เลยให้สามีสั่งซื้อมาให้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมๆกันนะคะ ว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะพอเวลาเราเดินทางไกลเราน่าจะใส่พวกกระเป๋าเดินทางได้ กระเป๋าที่เราสะพายเป้ข้างหลังได้นะคะ มันมันไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันมาดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าลักษณะข้างในจะเป็นยังไง ปูนามองหาไอ้ตรงขาตั้งที่แข็งแรงนะคะ ขาตั้งแบบแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้นะคะ แต่ตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเอาโทรศัพท์ใส่เขาก็จะหักงอลงมาอย่างนี้นะคะ คุณภาพไม่ค่อยไม่ค่อยดีค่ะ เนี่ยเวลาปูนาเอาโทรศัพท์ใส่เนี่ยเขาก็จะงอลงมาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นปูนาก็เลยมาซื้อตัวนี้นะคะ มาดูกันนะว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะโอ้มันเยอะมากจริงๆนะ จนสามีบอกว่า เธอจะให้ฉันซื้อไปกี่อันเนี่ย ซื้อมาที่ไรมันก็ เธอก็บอกว่ามันไม่ดีไม่ดีไม่ดีก็มันไม่ดีจริงๆนะนี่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 เห็นไหมคะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมา สั่งซื้อจาก Amazon นะคะเพื่อนๆ แน่นอนค่ะ ผลิตที่ประเทศจีนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า <coughs> เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ค่อยผลิตกันนะคะ หายากค่ะ นอกจากประเทศจีนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ แล้วไอ้ตรงนี้น่ะ เวลาลมพัดมานะคะ เขาจะไม่ล้ม เพราะว่าเขามีที่ที่ค้ำไว้อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถจะเอาแบบลักษณะกว้างหรือแคบ เราก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถยืดขนาดออกได้นะคะเพื่อนๆ มีอยู่สามระบบสามขนาดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหม เราก็ทำแล้วความสูงก็จะเนี่ยค่ะ สูงพอสมควรนะคะเพื่อนๆ ปูนายังไม่ได้ใช้นะคะ เพราะปูนาเพิ่งได้มานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายนะคะ แบบ selfie stick เราก็สามารถอย่างนี้ได้นะคะ แล้วปูนาก็จะมีตัว เดี๋ยวดูนะคะ เขามีอะไรให้มามั่ง นี่ค่ะ เขามีตัวปรับให้นะคะ แล้วก็มีรีโมทให้นะคะ ตัวปรับ แล้วก็จะมีที่ ที่เกาะไอไอโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ <coughs> Yeah almost done นี่ค่ะ ตัวนี้คือตัวปรับนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือตัวปรับ เราสามารถติดตั้งได้ทั้งสองข้างนะคะ แบบแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าปูนาเอาหล่นไปแล้ว เฮ้ย ทำไมหล่นไวจัง หักหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอย่าหักนะ โอ้ ตกใจหมดเลยคิดว่าหัก นี่ค่ะ เราสามารถปรับได้นะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะ ถ้าใครมีตัวไหนดีช่วยแนะนำให้ปูนาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ตัวนี้ จะใส่แบบแนวนอนก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใส่แบบแนวตั้งก็ได้ค่ะ จะมีทั้งแนวนอนแนวตั้งนะคะ แต่ปูนาจะใส่แบบแนวตั้งนะคะ เพราะปูนาชอบถ่ายวิดีโอเนี่ย ปูนาชอบถ่ายแนวนอน ปูนาก็จะเอานี้ตั้งขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า โอ้ยอย่ารีบพังนะลูกยังไม่ได้ใช้เลย โอเคค่ะ เห็นไหมคะ นี่อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถนะคะ ปรับ ปรับลงได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็สามารถเนี่ยเวลาเราจะเอาใส่โทรศัพท์ใส่นะคะ เราก็สามารถปรับโทรศัพท์ใส่ถ่ายกับเราอย่างนี้ได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะตั้งนะคะ มันก็ง่ายและลมจะเวลาลมพัดอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ล้มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวตัวค้ำเขานี่แบบเขาฐานฐานเขามั่นคงกับเพื่อนๆค่ะ ดูสิ ปูนาก็เลยอืมดูตัวนี้รู้สึกดูแข็งแรง ปูนาก็เลยตัดสินใจซื้อ ถ้าใช้ดียังไงแล้วปูนาปูนาจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ปูนาจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่า ปูนาเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วประโยชน์การใช้ดีขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ สามารถปรับได้ แล้วก็เราสามารถ ยืดความยาวได้นะคะ จะเอายาวแบบไหนเราก็ยืดได้นะคะ เพื่อนๆดูสิ ความยาวยืดได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยปูนาชอบมาก เพราะก็ดูแล้วแข็งแรง แข็งแรงมาก ดูแข็งแรงทนแข็งแรงแล้วก็ ตรงช่วงนี้เขารับน้ำหนักโทรศัพท์ปูนาได้ โทรศัพท์ปูนาจะหนักนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ เป็นว่า เห็นแล้วก็ประทับใจอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้นะ ถ้าเราใช้ดียังไงเดี๋ยวปูนาจะเอามาบอกนะคะเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่า <coughs> ขาตั้งโทรศัพท์ใครมีปัญหาเหมือนปูนามั่งนะคะ ก็ถ้าใครมีขาตั้งโทรศัพท์หรือว่าที่ โฮโทรศัพท์ดีๆนะคะยี่ห้อดีๆของอะไรของดีๆก็ แนะนำหรือว่าเซล selfie stick นะคะ ก็แนะนำปูนาด้วยนะคะว่ายี่ห้อไหนดีแล้วก็ใช้ตัวไหนดีนะคะสำหรับปูนาก็นี่ค่ะ ได้ตัวนี้มานะคะ ถ้าใช้ดียังไงเดี๋ยวปูนาจะมา แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ของใหม่ค่ะ ประทับใจนะคะ เนี่ยเราสามารถ ถือมันอาจจะใหญ่ไปหน่อยไหมเนี่ย